สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของวิชาชีพครูนะคะ ซึ่งจะเป็นการเรียนการสอนนะคะ เป็นการทบทวน วิชาชีพของเรานะคะ ทางด้านจิตวิทยาพัฒนาการ จิตวิทยาการศึกษา แล้วก็จิตวิทยาให้คำปรึกษาในการวิเคราะห์และพัฒนาผู้เรียนนะคะ ทีนี้พวกเราก็คงจะต้องมาทบทวนกันนะคะว่าที่เราเคยเรียนกันนั้นนะคะ เราได้เรียนอะไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นในเรื่องของวิชาชีพครูในหมวดของวิชาจิตวิทยานั้นนะคะ จะเน้นอย่างที่กล่าวไว้ในเบื้องต้นว่าจะเน้นความรู้ในเรื่องของจิตวิทยาพัฒนาการนะคะ ก็จะว่าด้วยเรื่องของบุคคลทุกช่วงวัยนะคะ ว่าจะมีเอกลักษณ์ลักษณะสำคัญประจำวัยอย่างไร ส่วนจิตวิทยาการศึกษาก็คือการนำหลักการเข้าใจในเรื่องของพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ พฤติกรรมการเรียนการสอนนะซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีการเรียนรู้ได้อย่างเต็มตามศักยภาพของตัวเองสำหรับจิตวิทยาการให้คำปรึกษานะคะก็จะใช้ในการวิเคราะห์นะคะช่วยให้เข้าใจนะคะเพื่อการพัฒนาเพื่อการแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนนั่นเองนะคะทีนี้ในเรื่องของวิชาชีพครูในหมวดของจิตวิทยานั้น จะประกอบไปด้วยนะคะประเด็นนะคะในสามเรื่องด้วยกัน ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการเข้าใจธรรมชาติของผู้เรียน ประเด็นที่สองคือเรื่องของการช่วยเหลือและสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ และประเด็นสุดท้ายก็คือการให้คำแนะนำช่วยเหลือผู้เรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในประเด็นแรกในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประเด็นแรกก็คือเรื่องของการเข้าใจธรรมชาติของผู้เรียน ในเรื่องของการเข้าใจธรรมชาติของผู้เรียนนี้หัวข้อแรกก็คือเรื่องของการเลือกใช้วิธีการที่เหมาะสม ในการรวบรวมข้อมูลของผู้เรียน มีหลักในการรวบรวมข้อมูลนะดังต่อไปนี้นะคะ ประเด็นแรกก็คืออย่างแรกที่คุณครูจะต้องทราบก็คือว่าการเลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมในการเลือกรวบรวมข้อมูลนั้น เราจะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจน สามารถเข้าใจได้ง่าย ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องคุยกันต่อไปว่าเราจะได้ข้อมูลเหล่านี้มาจากวิธีการใดบ้างนะคะ หลักการข้อที่สองในการเลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมก็คือว่าเมื่อเราได้ข้อมูลที่ชัดเจนและเข้าใจง่ายแล้ว เราจะต้องจัดการกับข้อมูลเหล่านั้นนะคะ มันจะต้องถูกต้องตรงความตรงตรงตามความเป็นจริงนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราจะต้องได้มานะคะจากการที่เราสรรหาและรวบรวมมาเป็นอย่างดี ประการที่สามคือข้อมูลที่เราได้นั้นต้องมีความเป็นปัจจุบันทันต่อเหตุการณ์และต้องไม่ล้าสมัยนะคะ ส่วนข้อที่สี่คือเมื่อเราได้ข้อมูลของเด็กมามากมายหลายอย่างแล้ว เราต้องรู้จักการรวบรวมต้องเก็บนะคะจัดหมวดหมู่อย่างเป็นระเบียบ และข้อสุดท้ายก็คือว่าในการเก็บรวบรวมของเราเนี่ยนะคะจะต้องสามารถสืบค้นได้ง่าย และต้องสามารถนำมาใช้ได้อย่างรวดเร็วเมื่อเราต้องการใช้ จากวิธีการเลือกใช้ทั้งห้าประการนี้ไม่ว่าจะเป็นเราจะได้ข้อมูลมานะคะข้อมูลเหล่านั้นต้องตรงต่อความจริงมีความเป็นปัจจุบันนะต้องรู้จักการรวบรวมอย่างเป็นระเบียบและเมื่อเราเก็บรวบรวมอย่างเป็นระเบียบแล้วเราต้องสามารถนำมาใช้ได้คำถามต่อมาก็คือว่านะคะเราจะมีการ ได้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาด้วยวิธีการใดนั่นคือว่าในหัวข้อของการที่เราจะสามารถวิเคราะห์ความแตกต่างของผู้เรียนบนพื้นฐานของข้อมูลที่เชื่อถือได้นั้นข้อมูลต้องได้มาจากวิธีการเหล่านี้วิธีการแรกก็คือคุณครูต้องรู้จักการสังเกตนั่นหมายความว่าเราจะต้องรู้จักการดูพฤติกรรมของเด็กนะเราจะได้นำมาเป็นข้อมูลในการวินิจฉัยปัญหานะการสังเกตคือการดูนะคะจะมีส่วนร่วมหรือไม่มีส่วนร่วมนะคะในการที่เราจะเข้าไป observe ในชั้นเรียนร่วมกับอาจารย์คนอื่นนะหรือแม้กระทั่งในรายวิชาของเราเองนะหรือเราจะใช้การสังเกตนะคะโดยที่เป็นผู้สังเกตจากภายนอกซึ่งเราก็ต้องเอาข้อมูลเหล่านั้นมาเป็นข้อมูลในการวินิจฉัยปัญหานั่นเองอย่างที่สองคือเรื่องของแบบสอบถามนะเป็นการรวบรวมข้อมูลนะจากบุคคลจำนวนมากแล้วก็ใช้เวลาสั้นๆนะคะซึ่งเราก็สามารถเอาข้อมูลที่ได้จากคนจำนวนมากใช้เวลาสั้นประหยัดนะค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะเพราะว่าเราสามารถเก็บรวบรวมนะคะข้อมูลได้จำนวนมากมายแล้วก็นำมาวิเคราะห์นะคะเราก็ต้องรู้จักว่าวิธีการที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้นั้นนะคะก็จะต้องเป็นวิธีการที่มันมีมาตรฐานและเชื่อถือได้นะคะต่อมาเรื่องของสังคมมิตินะคะเราสามารถได้ข้อมูลด้วยวิธีการนะใช้วิธีการที่เรียกว่า sociometric นะคือการสังคมมิติก็คือดูอะไรคะดูสัมพันธภาพหรือดูสภาพนะของเด็กที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันว่าเขามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันยังไงจากข้อมูลเหล่านี้นะคะเราก็สามารถนำมาวิเคราะห์นะความแตกต่างของเด็กนะคะโดยที่เราก็ต้องเก็บข้อมูลบนความด้วยวิธีการที่แตกต่างหลากหลายวิธีการต่อมาวิธีที่สี่ก็คือว่านอกจากการสังเกตการใช้แบบสอบถามนะคะดูความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเด็กที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันที่เรียกว่าสังคมมิติหรือว่า sociometric แล้วนะคะเราก็ต้องรู้จักการศึกษาเด็กเป็นรายกรณีไปนั่นหมายความว่าครูเองเนี่ยนะคะจะวิเคราะห์ความแตกต่างของผู้เรียนนะวิเคราะห์ปัญหาผู้เรียนได้เราจะต้องรู้จักการเก็บข้อมูลนะของเด็กเป็นรายบุคคลนะคะซึ่งเราก็คงต้องเก็บข้อมูลให้ครบและรอบด้านนะคะต่อมาคือเรื่องของระเบียบระเบียบพฤติการนั่นคือเป็นวิธีการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเด็กอย่างย่อๆเปรียบเสมือนว่าเป็นภาพถ่ายนะคะเหมือนเราเห็นภาพนี้นะเราก็ทำไมคะบันทึกข้อมูลหรือว่าเก็บนะข้อมูลเหล่านั้นนะแบบย่อๆนะคะถ้าคุณครูถ่ายภาพคุณก็จะรู้คุณครูก็จะสังเกตว่าเวลาที่เราถ่ายภาพในสถานที่ท่องเที่ยวที่ใดที่หนึ่งมันก็เป็นการเก็บบันทึกใช่ไหมคะ information หรือข้อมูลณสถานที่นั้นในช่วงเวลานั้นนั่นเองอันนี้คือวิธีการที่เรียกว่าระเบียบพฤติการหรือว่าจริงๆหลายๆหนังสือหลายเล่มเรียกว่าระเบียนพฤติการก็ได้นะคะข้อต่อมา ก็คือวิธีการรายงานพฤติกรรมนะซึ่งวิธีการนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการที่จะช่วยสนับสนุนข้อมูลที่ได้มาจากมาตราส่วนประเมินค่านั่นหมายความว่าคุณครูเองเข้าไปสังเกตใช่ไหมคะจดบันทึกพฤติกรรมแล้วก็อาจจะได้มาจากการรายงานพฤติกรรมของผู้ที่เกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งจากตุการที่คุณครูเองเนี่ยเป็นผู้รายงานพฤติกรรมจะสังเกตว่าในหกวิธีการนี้นะถึงแม้ว่าจะมีวิธีการที่ใกล้เคียงกันบ้างแตกต่างกันบ้างแต่ถ้าครูจะวิเคราะห์ความแตกต่างของผู้เรียนคุณครูก็จะต้องเอาเอาข้อมูลเหล่านี้มานะคะเพื่อจะวิเคราะห์บนพื้นฐานที่เป็นข้อมูลนะคะของเด็กที่สามารถ เอามาตอบโจทย์นะคะที่เราต้องการแก้ปัญหาอย่างเชื่อถือได้นะคะนอกจากหกวิธีการที่อาจารย์ทวีบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะก็จะมีอีกห้าวิธีสุดท้ายนะคะที่เราสามารถที่จะช้อปปิ้งและเลือกใช้ได้ก็คือเรื่องของการใช้ระเบียนสะสมนั่นหมายความว่านะเราก็จะนำข้อมูลจากฝ่ายทะเบียนโรงเรียนก็ได้นะคะซึ่งจะทำให้ถ้าเราสังเกตดูข้อมูลเหล่านี้ก็จะได้มาตั้งแต่เราตั้งแต่เด็กเข้ามานะคะหรือบางทีเด็กก็อาจจะออกไปก่อนเนื่องจากความจำเป็นนะหรือว่าเด็กอาจจะจบการศึกษานะตามระยะเวลาที่กำหนดก็ได้อันนี้ก็เป็นวิธีเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะเป็นระเบียนสะสมนะคะจากฝ่ายทะเบียนโรงเรียนต่อมาก็คือหลายๆคู่หลายๆคนก็คงเคยใช้วิธีการนี้คือการไปเยี่ยมบ้านเด็กนะคะซึ่งจะทำให้คุณครูเนี่ยได้เข้าใจนักเรียนอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับทั้งเด็กนะสัมพันธภาพภายในครอบครัวแล้วก็ผู้ปกครองรวมทั้งสภาพแวดล้อมของเด็กด้วยนะคะอีกสามวิธีสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของกลวิธีระบายความในใจนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการใช้แบบทดสอบบุคลิกภาพเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสแสดงความรู้สึกออกมาซึ่งแนวทางของจิตวิทยาเนี่ยนะคะเราก็อาจจะมีแบบทดสอบบุคลิกภาพเช่นลอชาร์ตนะคะซึ่งอาจจะเป็นภาพแล้วให้เด็กตอบมาจากภาพที่เด็กเห็นว่านะเด็กเห็นเป็นภาพอะไรนะคะจากจากแบบทดสอบของลอชาร์ตเนี่ยนะคะคุณครูท่านไหนที่เคยอาจจะเคยเห็นภาพที่เชิง abstract นะนั่นหมายความว่าภาพเหล่านี้มันอาจจะไม่ใช่ภาพที่มันชัดเจนว่าเป็นรูปดอกไม้เป็นรูปนะคะช้างเป็นรูปนกนะคะแต่ว่าคนที่มีประสบการณ์อย่างไรก็จะสะท้อนนะคะออกมาสะท้อนความคิดเห็นนะตามประสบการณ์ที่ตัวเองมีจากนั้นนะคะนักจิตวิทยาที่เรียนทางด้าน psychotesting หรือการทดสอบนะคะโดยเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็อาจจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาตีความเป็นต้นนะคะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ให้เด็กได้มีโอกาสนะคะใช้แบบทดสอบหรือว่าคุณครูเองก็อาจจะใช้วิธีการที่ให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสระบายความในใจออกมาซึ่งเด็กหลายคนเนี่ยนะคะเขาก็อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างในชีวิตเพียงแต่ครูเปิดโอกาสให้เขาได้พูดแล้วเราทำหน้าที่เป็นผู้รับฟังก็จะช่วยทำให้เด็กได้นะคะได้ระบายความในใจนะหรือข้อมูลต่างๆของเขาก็จะช่วยให้ครูเนี่ยสามารถได้ข้อมูลที่เชื่อถือได้นำมาใช้ในการวิเคราะห์นักเรียนของเรานะคะอีกส่วนหนึ่งหลายๆคนคงเคยใช้ก็คือเรื่องของการใช้แบบสำรวจปัญหา นะก็จะเป็นการรวบรวมว่าเด็กมีปัญหาอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็จริงๆแล้วคุณครูใช้ทุกวิธีได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องช้อปปิ้งเอานะคะสำหรับแบบทดสอบนะหรือว่าการทดสอบนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการลักวัดลักษณะที่แท้จริงของนักเรียนโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะการใช้วิธีการทำทดสอบเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีข้อคำถามหรือข้อข้อทดสอบหรือเรียกว่า item นะข้อคำถามแต่ละข้อต้องมีความ เป็นมาตรฐานต้องมีมาตรฐานสูงนั่นหมายความว่าต้องมีทั้งความเที่ยงตรงนะก็คือตรงตามสิ่งที่เราต้องการจะวัดจริงๆเช่นคุณครูอยากจะรู้ว่าเด็กเก่งวิชาคณิตศาสตร์ไหมนะเพราะฉะนั้นคำถามที่ครูถามนะในแบบทดสอบก็จะต้องถามในบทเรียนถ้าคุณครูถามนอกบทเรียนที่เด็กเรียนเด็กก็ต้องไม่ฉลาดแน่นอนนั่นหมายความว่าข้อสอบนะคะหรือว่าแบบทดสอบที่เราใช้ต้องมีความเป็นมาตรฐานที่มีความเที่ยงตรงหมายถึงตรงตามสิ่งที่เราต้องการจะวัดถ้าวัดวิชาคณิตศาสตร์ถามเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษก็คงตอบได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์น้อยนะยกเว้นว่าคำศัพท์คณิตศาสตร์นั้นจะเป็นคำศัพท์เฉพาะของวิชานั้นๆนะคะนอกจากเรื่องความเที่ยงตรงแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ครูควรจะต้องรู้ก็คือว่าค่า reliability คือความเชื่อถือได้นะเป็นความเชื่อมั่นได้ของคำตอบของเด็กนะคะนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณครูจะใช้ข้อสอบนั้นกี่ครั้งนะคะคำว่า reliability ก็คือว่าเราทำการทดสอบกี่ครั้งคำตอบของเด็กเช่นเด็กรู้เขาก็จะตอบแบบที่เขารู้ทุกครั้งที่เราถามหรือถ้าเด็กไม่รู้คำตอบที่เขาตอบข้อนั้นก็ต้องผิดทุกครั้งเพราะเขาไม่รู้จริงๆอันนี้เรียกว่าเป็นความเชื่อถือได้นะซึ่งจะต่างกับความตรงนะหรือว่า validity ถ้าเป็น validity แปลว่านะข้อสอบเราวัดตรงตามสิ่งที่เราต้องการจะวัดแต่ถ้าเป็นความเชื่อถือได้ก็หมายความว่า สิ่งที่เด็กตอบมานี้นะคะถ้ารู้เขาก็จะตอบรู้ทุกๆครั้งนะถ้าไม่รู้นะข้อสอบข้อเดิมเขาก็ยังไงเขาก็ไม่รู้เขาก็น่าจะตอบผิดนะคะแต่ถ้าเราออกข้อสอบมาไม่ดีมันก็จะไม่ได้ทั้งสองส่วนนั้นนั่นหมายความว่าการนำข้อทดสอบมาใช้นะคะครูก็ต้องแน่ใจได้ว่าเราจะได้ผลนะที่เชื่อถือได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหกวิเอ่อทั้งหกวิธีนะข้างต้นบวกอีกห้าวิธีข้างหลังนะคะถ้าเป็นไปได้คุณครูก็จะช้อปปิ้งหรือว่าเลือกใช้วิธีการเหล่านี้นะคะซึ่งแต่ละวิธีนี้นะคะเราก็ต้องเลือกใช้เพื่อที่จะสามารถวิเคราะห์ความแตกต่างของผู้เรียนนะคะให้ให้ถูกต้องนั่นเองนะคะส่วนประเด็นที่สามในเรื่องของจิตวิทยา วิชาชีพจิตวิทยาสำหรับครูนั้นนะคะในประเด็นที่สามก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องสามารถจำแนกธรรมชาติของผู้เรียนในด้านต่างๆได้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นด้านของบุคลิกภาพซึ่งในเรื่องบุคลิกภาพเนี่ยคุณครูก็เคยเรียนมาเรื่องของพัฒนาการแต่ละช่วงวัยแล้วเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของแต่ละวัยเนี่ยเราต้องทราบเช่นในวัยที่เป็นวัยทารกเป็นวัยเด็กเล็กถ้าเราอยู่ตามเนสเซอรี่เราก็รู้ว่าลักษณะประจำวัยของวัยทารกนั่นคือเป็นวัยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องมองก็คือว่าเขานะคะมีมีเราต้องใช้การสังเกตว่าการที่เด็กเนี่ยแสดงออกโดยการร้องมันสะท้อนถึงอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสามารถจำแนกนะคะบุคลิกภาพของเด็ก ตามตามพัฒนาการแต่ละวัยเขาบุคลิกภาพคือลักษณะเฉพาะของช่วงวัยเขาพอเขาโตจากวัยทารกเข้าสู่วัยเด็กสัญญาณคือการพูดวัยเด็กเนี่ยคือวัยที่พอจะช่วยเหลือตัวเองได้เอกลักษณ์สำคัญประจำวัยของเด็กก็คือจะมีความเป็น egocentric นะเขาเขาจะมีการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามีลักษณะบุคลิกภาพแบบนี้คนที่ดูแลเด็กนะเช่นในในช่วงของวัยก่อนเข้าเรียนแล้วก็จะรู้ว่าเราอาจจะต้องจัดกิจกรรมอะไรบางอย่างนะเพราะว่าความสนใจเด็กเนี่ยจะมีอยู่จำกัดแล้วก็เด็กเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมหรือว่าการเล่นนะที่มีความหลากหลายพอเด็กโตเข้ามาจนเข้าสู่วัยเรียนเราก็พอที่จะบอกเขาได้เพราะเด็กก็จะเริ่มนิ่งนะมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกลักษณ์ของเด็กในวัยนี้ก็คือจะฟังครูนะคะจะฟังคุณพ่อคุณแม่นะเพราะแล้วก็อาจจะเริ่มเข้าสู่กลุ่มกลุ่มเพื่อนเพราะนั้นกิจกรรมที่ครูใช้นะเพื่อให้ตรงตามลักษณะบุคลิกภาพของเด็กพอเข้าสู่วัยเรียนนะคะปฐมวัยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นครูเองก็สามารถสอนเนื้อหาสาระนะคะได้นะคะมันจะเป็นเรื่องของการฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อย่อยไปด้วยก็ได้เช่นฝึกการเขียนตามเส้นประนะคะหรือว่าการท่องตัวเลขหรือการท่องตัวอักษรนะคะจะเป็นพยัญชนะไทยหรือภาษาต่างประเทศก็ตามนะคะพอเขาเติบโตขึ้นผ่านผ่านจากวัยเด็กเข้าสู่วัยรุ่นซึ่งจะมีพัฒนาการที่สำคัญก็คือว่าเขาจะมี secondary sex development ก็คือมีพัฒนาการทางเพศขั้นที่สองนั่นแปลว่าเขาก็จะเติบโตนะคะเซลล์สืบพันธุ์เขาเริ่มทำงานเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีฮอร์โมนที่ทำให้ความอารมณ์ของเขาเนี่ยนะคะจะมีความ รู้สึกว่าเขาจะมีพลังเยอะนะคะจากพัฒนาการด้านร่างกายที่ฮอร์โมนเนี่ยนะคะมันมันมันทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์นะคะดังนั้นเนี่ยลักษณะการจัดการเรียนการสอนของเราในธรรมชาติของเด็กในช่วงวัยนี้นะคะเราก็คงจะต้องทำอะไรให้เขามีโอกาสที่ได้สร้างสรรค์ได้มีโอกาสคิดได้มีโอกาสที่จะนะคะปล่อยพลังเขาออกมานะในการทำกิจกรรมบางคนก็อาจจะชอบกิจกรรมที่ที่ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองแต่หลายๆคนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องวัยรุ่นมักจะชอบเข้ากลุ่มเพื่อนนะเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้ก็อาจจะต้องส่งเสริมให้เขามีโอกาสได้สร้างสรรค์ได้ปล่อยพลังหรือว่าใช้พละกำลังของเขาในการทำกิจกรรมหรืออาจจะต้องให้เขามีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของคนที่สอนเด็กที่โตขึ้นนะคะโตขึ้นจนกำลังเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ตอนต้นนะเพื่อจะเตรียมพร้อมเข้าสู่วัยทำงานคนในกลุ่มนี้นะคะมักจะพบเอ่อเราก็จะต้องสอนเด็กในกลุ่มของเด็กอาชีวะบ้างใช่ไหมคะซึ่งอาจจะอาชีวะจะเจอทั้งวัยรุ่นแล้วก็เตรียมเข้าสู่วัยผู้ใหญ่หรือในระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้ก็จะมี ประสบการณ์มากพอสมควรแล้วก็มีความสนใจใฝ่รู้และหลายๆคนก็เริ่มมองพอมองเห็นทิศทางของอาชีพของตัวเองละว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะเล่าเรียนนะเพื่อที่จะนำไปสู่การทำงานในอนาคตแต่สำหรับหลายๆหลายๆท่านที่จำเป็นที่จะต้องสอนเด็กที่อยู่ระดับอุดมศึกษาในชั้นที่ สูงขึ้นกว่าระดับปริญญาตรีนะเพราะฉะนั้นคนในวัยที่เป็นวัยผู้ใหญ่นะเป็นวัยทำงานเข้าสู่บางคนอาจจะมาเรียนตอนช่วงที่ประสบความสำเร็จชีวิตแล้วแล้วต้องการมีความรู้เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นลักษณะของธรรมชาติของลักษณะบุคลิกภาพของเขาเนี่ยนะคะกับสิ่งที่เราต้องจัดให้เขาเรียนรู้นั่นหมายความว่ามันต้องมีความท้าทายมันต้องมีความลุ่มลึกในเชิงวิชาการนะคะแล้วก็สอดคล้องกับความต้องการอย่างแท้จริงของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเเราอาจจะต้องมาวิเคราะห์นะครูอาจจะต้องแม่นยำในเรื่องของพัฒนาการในแต่ละช่วงวัยเพื่อจะได้จำแนกธรรมชาติของผู้เรียนแล้วก็จัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสมหรือแม้กระทั่งยุคนี้ก็จะมีการนำผู้สูงอายุมาเรียนใช่ไหมหรือผู้สูงอายุก็อาจจะเรียนด้วยตัวเองก็เรียกเป็นการเรียนตามอัธยาศัยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะคะท่านก็จะมีประสบการณ์ดังนั้นถ้าเราจะต้องนะคะทำความเข้าใจกับผู้สูงอายุที่กลับเข้ามาสู่สถานศึกษาเนี่ยก็อาจจะต้องให้ท่านเนี่ยได้มีโอกาสแสดงถึงประสบการณ์ของท่านนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในห้องเรียนเป็นต้นนะคะอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการจำแนกธรรมชาติผู้เรียนในเรื่องนอกจากบุคลิกภาพแล้วก็คือเรื่องของความถนัดและในเรื่องความถนัดอาจจะใช้การสังเกตนะเป็นส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีนักทฤษฎีหลายคนนะคนที่พวกเรานะอาจจะรู้จักแล้วก็นำไปสู่การสร้างแบบทดสอบความถนัดก็เช่นของฮอลแลนด์ก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้างแบบทดสอบความถนัดในเรื่องของอาชีพว่า ผู้เรียนของเราเนี่ยบางคนเขาอาจจะยังไม่ทราบว่าเขาชอบอาชีพอะไรก็อาจจะไปใช้แบบทดสอบความถนัดในการทำให้เขาได้รู้จักตัวเองในเบื้องต้นว่าเขานะมักจะมีน่าจะมีความสนใจนะคะหรือว่าเชี่ยวชาญหรือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จในทิศทางใดอันนี้อาจจะใช้แบบทดสอบร่วมด้วยเพื่อการจำแนกธรรมเพื่อการจำแนกผู้เรียนนะคะอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของความสนใจ จากความสนใจเนี่ยมันอาจจะสะท้อนจากวิชาที่เขาเรียนนะเขาอาจจะมี concentrate มีความสนใจพิเศษมีความสนใจใฝ่รู้ตั้งใจเรียนพิเศษ ตั้งใจเรียนในวิชานั้นเป็นพิเศษหรือสะท้อนจากคะแนนที่เขาได้คะแนนสูงกว่าวิชาอื่นก็ได้นะคะจากความสนใจของเด็กเนี่ยนะคะเราสามารถดูได้จากกิจกรรมที่เด็กทำนะคะหรือจากอ่านงานอดิเรกของเขานะคะหรือแม้กระทั่งการเรียนนอกเวลานะคะซึ่งไอ้ความสนใจเนี่ยก็จะทำให้เราได้เข้าใจธรรมชาติของเขามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของอารมณ์ในที่นี้เนี่ยการจะเข้าใจเขาเนี่ยนะคะในเรื่องของอารมณ์เราก็ควรจะต้องดูจากความมั่นคงทางอารมณ์นะคะร่วมกับการสังเกตพฤติกรรมที่แสดงออกนะเพราะฉะนั้นในการที่เราสอนเด็กเราก็จะเห็นว่าเด็กบางคนมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะหรือเด็กบางคนก็จะมีพฤติกรรมการแสดงออกที่อาจจะมีพฤติกรรมที่ชัดเจนว่ามีการแกล้งเพื่อนบ้างหรือว่ามีความอดทนสูงบ้างนะคะเราก็สามารถสังเกตพฤติกรรมที่แสดงออกรวมครั้งนะคะดูจาก maturity ทางอารมณ์ของเด็กนะคะบางทีถ้าเรามีแบบทดสอบดีๆเราก็อาจจะใช้แบบทดสอบนั้นร่วมด้วยก็ได้นะคะเพื่อการจำแนกผู้เรียนนะคะต่อมาก็คือเรื่องของสังคม นะคะถ้าเราสังเกตเราจะพบว่าเด็กเนี่ยนะคะเวลาที่เข้าร่วมกิจกรรมในกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีบุคลิกภาพนะคะมีสิ่งที่เขาแสดงออกเมื่อเขาอยู่ร่วมคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเขาชอบแสดงออกว่าเขาชอบเอ่อใช้ใช้เวลาของเขากับตัวเองนะคะอาจจะเรียกว่าลักษณะของคนเก็บตัวนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีลักษณะที่ชอบเอ่อที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือแสดงตัวหรือชอบที่จะแสดงความสามารถในทั้งสองกลุ่มนี้นะคะถ้าเราสังเกตจะพบว่าเด็กเก็บตัวอาจจะชอบทำงานที่เป็นเชิงวิชาการนะไม่ไม่ชอบที่จะแสดงออกเบื้องหน้านะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่จัดให้เด็กเนี่ยเราก็จะต้องจัดให้เหมาะสมกับเด็กเก็บตัวนะอาจจะเป็นเรื่องของเป็นฝ่ายวิชาการนะคะเป็นการทำงานอยู่เบื้องหลังหรือถ้าเป็นเด็กที่แสดงตัวเราอาจจะต้องให้เขามีโอกาสแสดงออกนะแสดงความสามารถได้โชว์ความสามารถต่อสาธารณะนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์บ้างเป็นพิธีกรบ้างนะหรือเป็นตัวแทนโรงเรียนเข้าไปแข่งขันอะไรบางอย่างบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูสังเกตดูจากการเข้าร่วมกิจกรรมในกลุ่มนะคะเพื่อจะได้จำแนกบุคลิกภาพแล้วก็ลักษณะคุณลักษณะของเด็กได้ตรง แล้วก็ถูกต้องที่สุดนะสุดท้ายก็คือเรื่องของสติปัญญานะคะก็คือในเรื่องของความสามารถที่มันเด่นชัดหรือมันโดดเด่นรวมทั้งทักษะที่เด็กแสดงออกมาจากการเรียนในรายวิชาต่างๆด้วยนะคะแม้กระทั่งการตอบคำถามหรือว่าการที่เขาได้มีโอกาสอภิปรายแสดงความคิดเห็นร่วมกับเพื่อนนะคะทีนี้จะสรุปก็คือว่าในเรื่องของการจำแนกความแตกต่างของผู้เรียนครูเองเนี่ยนะคะก็ต้องมองให้ออกทั้งในเรื่องของบุคลิกภาพซึ่งเราก็เคยทบทวนแล้วก็เมื่อกี้อาจารย์บีทบทวนให้ตามหลักพัฒนาการในแต่ละช่วงวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นในช่วงของวัยหรือถ้าเราจะใช้หลักของอีริกสันนะคะในเรื่องของพัฒนาการทางบุคลิกภาพแต่ละช่วงวัยเนี่ยตั้งแต่วัยขวบแรกในเรื่องของการสร้างความไว้วางใจนะคะก็ทำให้เด็กเป็นคนมองโลกแง่ดีพอช่วงต่อมาเด็กก็จะพัฒนาในเรื่องของเอ่อการที่เขาเป็นคนที่เอ่อจะเป็นคนที่รู้สึกว่าจะเชื่อจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองหรือเปล่านะคะก็เป็นช่วงที่เด็กอายุสัก สองสาม ขวบประมาณนี้นะคะหรือว่าต่อมาจะเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์ไหมก็จะเป็นช่วงวัยซนสามสี่ สามถึงห้าขวบเป็นต้นนะพอเลยจากวัยซนปุ๊บใช่ไหมคะก็จะมาเป็นเด็กที่เข้าสู่วัยของวัยซนก็คือวัยความคิดสร้างสรรค์นะ สามถึงห้า ขวบนะคะถ้าเป็นวัยของเด็กที่พัฒนาเรื่องความอุตสาหะใน industrial นะคะก็จะอาจจะเป็นสักเลยวัยซนมาแล้วก็ก่อนเข้าสู่วัยรุ่นนะคะก็เป็นการพัฒนาในเรื่องของความที่เขาจะมีความอุตสาหะนะคะก็อาจจะเป็นเด็กชั้นประถมก่อนเข้าก่อนเข้ามัธยมประมาณนี้นะคะพอเข้าสู่วัยรุ่นเขาก็เป็นเด็กที่ต้องการมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าที่อีริกสันนะพอเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ใช่ไหมคะหรือผู้ใหญ่ตอนต้นเขาก็จะต้องการมีสัมพันธภาพกับกับเพื่อนกับคู่รักหรือว่าเขาอาจจะต้องการมีโลกส่วนตัวของเขาในการสร้างเอ่ออะไรนะเอ่อหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จพอเข้าสู่วัยกลางคนเขาก็จะเป็นวัยที่ประสบความสำเร็จเขาก็จะให้ความสนใจกับครอบครัวใช่ไหมคะหรือว่าให้ความสนใจกับ ความสำเร็จของตัวเองและสุดท้ายก็คือเป็นวัยที่น่าจะเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณค่านะคะการเห็นคุณค่าตัวเองเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจำแนกบุคลิกภาพของผู้เรียนเนี่ยจำแนกธรรมชาติผู้เรียนเราก็มองทั้งบุคลิกภาพของเขานะโดยพิจารณาที่พัฒนาการของแต่ละช่วงวัยตามหลักพัฒนาการแล้วก็อาจจะใช้ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ร่วมด้วยนะเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพเรื่องความถนัดนะคะว่าเด็กเนี่ยมีความถนัดมีความสนใจนะเรื่องอะไรนะสังเกตนะคะหรือว่าจำแนกเขานะคะจากความมั่นคงทางอารมณ์ที่เขาแสดงออกกับคนรอบข้างนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เขาทำร่วมกับเพื่อนก็คือเป็นเรื่องของความแตกต่างทางด้านสังคมนะคะและสุดท้ายก็คือว่าในเรื่องการเรียนการสอนก็อดไม่ได้ที่จะต้องให้ความสำคัญกับในเรื่องของสติปัญญาที่จะเป็นความสามารถที่มันโดดเด่นและเด่นชัดขึ้นซึ่งครูจะต้องใช้นะคะข้อข้อมูลต่างๆที่เราพูดกันไปตั้งแต่ในช่วงแรกนะคะเพราะฉะนั้นในหัวข้อแรกในเรื่องเกี่ยวกับการที่คุณครูจะเข้าใจธรรมชาติผู้เรียนนะคะอาจารย์ฉัฐวีณ์ก็ขอสรุปนะตามที่อธิบายไว้ทั้งข้อหนึ่งข้อสองและข้อสามค่ะ